สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจ ทั้งทางช่องยูทูบ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทั้งในส่วนของเพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน เจ้าไปไสสองสามมื้อ บ่เห็นหน้าเห็นตาว่าซั่นเนาะ สาวน้ำยืนบ่สำบายพี่น้อง นี่ก็เพิ่งลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวว่า เป็นคือจั่งไหว ว่าสิตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปที่งานมื้อนี้ 24 เมษายน 2566 อีหล่าอุ๋งอิ๋งพร้อมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำการแสดงที่โรงเรียนมัธยมนะคะ โรงเรียนมัธยมโพนค้อเนาะ เดี๋ยวนะ ขอเบิ่งอีกเทื่อนึง โรงเรียนมัธยมโพนค้อค่ะ ตำบลโพนค้อ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งได้ยินข่าวว่านี่เป็นโรงเรียนที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งเคยเรียนมา เคยเรียนมานะคะ มื้อแลงก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจหลายๆ แล้วกันนะคะ มาทักทายกันมื้อนี้พี่น้อง บ่ได้พ้อกันหลายมื้อตั้งแต่พุ้นละ ตั้งแต่ไปบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่มื้อเพิ่นยกเสาเอกตั้งเสาโทบ้าน ยามบ่ายกลับมาบ้านที่อุบลนะคะ สาวน้ำยืนกะไข้ขึ้นนะคะ ไข้ขึ้นสูง กะบ่สำบายกะทรุดเลยแหละพี่น้องคะ นอนอยู่สองสามมื้อคือว่าเนาะ กะเพิ่งรู้สึกว่ามื้อนี้ได้นะคะ ไหวแล้วจังซี่นะคะ ก็เลยอยากจะมาทักทายกับพี่น้อง ขอบคุณทุกความห่วงใยเด้อค่ะเด้อ ที่แชทมาไถ่ถามกัน โทรมาก็มี ลางเทื่อก็ได้รับแน่ บ่ได้รับแน่ ด้วยสะลึมสะลือ ลางเทื่อกินยาแล้วนอนน่ะนะคะ กินยาแล้วเฮาก็นอน กะเป็นสะลึมสะลือ โทรศัพท์ได้รับแน่ ไลน์อ่านแน่ บ่อ่านแน่ แชททางเพจทางหยังจังซี่ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ บางเทื่ออาจจะบ่เต็มที่ในการตอบกลับพี่น้องเนาะ ส่วนคลิปต่างๆ ที่ลงไป พี่น้องมาคอมเมนต์มาหยังก็ขอบคุณค่ะ ทั้งคำแนะนำดีๆ ทั้งข้อเสนอแนะ ทั้งอิหยังหลายๆ อย่าง รับไปด้วยใจนะคะ สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ สาวน้ำยืนจะนำไปพัฒนาให้ดียิ่งๆ ขึ้นไป สิ่งใดที่เบิ่งแล้วว่าเฮ็ดนำบ่ได้ ก็ต้องขอโทษขออภัย ขอความไป <laughs> จังซี่นะคะ จักสิว่าจังใดเนาะ แล้วก็มื้อวานนี่ <coughs> พี่น้องคะ สาวน้ำยืนบ่ได้ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ตั้งแต่งานโนนคูนศรีสะเกษนี่บ่ได้ไปทั้งตัวสาวน้ำยืนเอง คุณสามี คือบ่สบายทั้งสองคน แต่ว่าคุณสามีนั่นจะบ่สบายก่อน เพิ่นก็จะเซาก่อนสาวน้ำยืนอยู่ เพิ่นก็ได้ไปวังหินกับราศีสไลด์ ส่วนมื้อคืนโคราชก็บ่ได้ไปนะคะ พี่น้องคะ ก็มีคลิปมาฝากมาต้อนพี่น้องเรื่อยๆ ช้าแน่เร็วแน่ ตามความสามารถที่เฮาเอานำเสนอพี่น้อง แล้วก็เป็นความตั้งใจ บางเทื่อบางทีเฮาได้คลิปมาเดิกๆ ตี 2 ตี 3 ด้วยความรู้สึกของเจ้าของเอง ตี 2 ตี 3 ก็อาจจะมีส่วนน้อยที่มีคนเบิ่ง ก็จะบ่เอาออกนั่นนะคะพี่น้อง ก็จะถ่าให้เป็นภาคกลางเว็นหลายกว่า บางเทื่ออาจจะออกช้าออกเร็ว ก็ถือว่าเป็นคลิปบันทึกการแสดงสด ก็คือจะเอาออกตอนใด เคยเห็นรายการทีวีบ่คะพี่น้อง บางเทื่อบันทึกการแสดงสดผ่านไปตั้งนาน เพิ่นก็เพิ่งเอามาออกก็มีคือกันจั่งซี้นะคะ ก็ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องผู้ที่มักเร็วๆ ทันใจ พี่น้องก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนเพจนะคะ ที่เป็นช่องหลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และในเครือของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในนามของลำเพลินออฟฟิเชียลนะคะ ส่วนสาวน้ำยืนเป็นบุคคลภายนอกที่ขออนุญาตบอสโจ ขออนุญาตทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขออนุญาตอีหล่าอุ๋งอิ๋งในการถ่ายคลิป เพื่อนำเสนออีกช่องทางหนึ่งที่เป็นภาพที่เป็นคนนอก บ่แม่นคนที่อยู่ในวงนะคะ เพราะฉะนั้นการนำเสนอคลิปก็ขออนุญาตให้เป็นไปตามที่สาวน้ำยืนได้ตัดสินใจเนาะ ว่าจะเอาคลิปออกเวลาใดตอนใด หลายๆ ท่านก็อยากให้สาวน้ำยืนได้ยอดวิวได้หลายได้หยังก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องค่ะ ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นคือว่านะคะ คือเฮาสะดวกใจที่จะนำเสนอพี่น้องประมาณนี้นะคะ เอาแบบนี้แล้วกันเนาะ จะได้บ่ต้องคิดหลายนำสาวน้ำยืน คือลางคนก็เข้าใจก็ขอบคุณค่ะ อยากให้สาวน้ำยืนได้ยอดวิวได้หลาย ได้มีค่าน้ำมันรถไปถ่ายคลิปจั่งซี้แหละเนาะ ก็เข้าใจอยู่ เพียงแต่ว่าก็เอาตามสภาพที่สาวน้ำยืนสามารถเฮ็ดได้แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ หม่องนี้ทำความเข้าใจ แล้วอีกประเด็นหนึ่ง บัดตานี้ สาวน้ำยืนถ่ายคลิปนี่พี่น้องคะ คลิปที่สาวน้ำยืนถ่าย ถือว่าเป็นคลิปส่วนบุคคล ถือว่าเป็นผลงานที่เฮาขออนุญาตบันทึกมานะคะ แล้วก็เอามาออกในช่อง บ่ว่าจะเป็นช่องยูทูบ หรือว่าทางเพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ท่านที่มักชื่นชอบเข้าไปเบิ่ง เข้าไปฟัง คอมเมนต์ ชื่นชม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ซอยแชร์ไปในทางบวก แชร์ไปในการที่จะฮักแพง และชื่นชมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง และอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปนำกัน แต่สาวน้ำยืนบ่อนุญาต บ่อนุญาตให้คนที่บ่ฮัก บ่มักนะคะ ได้มาแชร์เอาคลิปส่วนโตของสาวน้ำยืนในช่องยูทูบหรือว่าในเพจ เพื่อไปทำร้าย หรือทำลายชื่อเสียงของน้อง อันนี้บ่อนุญาตนะคะ ถ้ามีขั้นตอนใดสามารถที่จะเอาผิดได้ สาวน้ำยืนก็อยากเฮ็ดพุ้นละพี่น้องคะ แต่โดยการที่เฮามาคุยกันกับบอสโจ บอสโจบอกว่าบ่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราว เอาจั่งซี้ สาวน้ำยืนยอมถอย สาวน้ำยืนลบคลิปที่ถูกเอาไปเว้าเสียๆ หายๆ ซึ่งบ่ฮัก บ่มัก กะจักมาเบิ่งเฮ็ดหยังน่ะนะพี่น้องค่ะ คือมื้อวานนี้สาวน้ำยืนก็โพสต์ไปอยู่นะคะ อยู่ในเพจสาวน้ำยืนก็โพสต์บอกเพิ่นอยู่ ผู้ที่เพิ่นบ่มักก็บ่ต้องมาเบิ่ง พี่น้องต่างคนต่างอยู่เด้อค่ะเด้อ คือเฮาก็บ่ได้อยากมีปัญหากับไผ บ่ได้อยากมีเรื่องกับไผ คือทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดงานของเพิ่น อีหล่าอุ๋งอิ๋ง อีหล่าก็ทำหน้าที่ของเจ้าของ คือทุกคนเขาก็อยู่ของเขาดีๆ บ่ได้ไปเฮ็ดหยังเลยค่ะ แต่ว่าผู้บ่มักดันมาเบิ่งเฮา เบิ่งบ่พอพี่น้อง แชร์ไปอีก แชร์ไป แล้วก็ไปขึ้นหัวโตใหญ่ๆ แบบประมาณแบบต่อว่าให้น้องจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วก็ผีเน่ากับโลงผุพี่น้องเอ๋ย บัดตานี้ก็สิมีฝ่ายสนับสนุนผีเน่านำกัน ก็เอาเต็มที่เลยนะคะ ซึ่งหม่องนี้ก็เฮ็ดให้อีหล่าได้รับผลกระทบ คือจริงเท็จประการใด บ่มาถาม บ่ได้ฮู้ เพราะว่าคนซังก็คือคนซังพี่น้องคะ ก็ได้ทำร้าย แล้วก็เสริมเติมแต่งเข้าไปแล้ว สาวน้ำยืนขออนุญาตลบคลิปต่างๆ เหล่านั้นออกจากเพจ เนื่องจากว่าบ่อนุญาตให้คนพวกนี้มาเฮ็ดบ่ดีต่ออีหล่านั่นนะคะ แล้วคลิปเป็นคลิปส่วนโตนะคะ ที่สาวน้ำยืนและทีมงานได้บันทึก ซึ่งเป็นผลงานของเฮา บ่อนุญาตให้คนแบบนี้มาเฮ็ดแบบนี้เด้อค่ะเด้อ สาวน้ำยืนก็เลยโพสต์มื้อวานนี้ โดยความที่เฮาบ่ค่อยสำบายนั่นนะค่ะ ก็เลยโพสต์ไปว่า อุ๋งอิ๋งไปเฮ็ดหยังให้พวกเจ้าน้อ บ่ฮัก บ่มัก บ่ต้องมาแชร์คลิปในเพจไปค่ะ เพื่อทำร้ายน้องค่ะ บ่ต้องมาแชร์ บ่ต้องมาเบิ่ง อยู่ในโลกของเจ้าเลย ขุดฮูอยู่ก็ได้ อยู่จั่งใดก็อยู่ บ่ต้องเข้ามาใกล้เฮา เพราะว่าเฮาก็บ่อยากพ้อคนแบบนี้คือกัน เฮาอยากพ้อแต่คนที่ฮักแพง พี่น้องคะ ทุกชีวิตทุกคนเติบโตจากคนที่ฮักค่ะ บ่ได้เติบโตจากคนที่บ่ฮัก นี่คือเรื่องที่อยากจะทักทายเว้าจากันมื้อนี้นะคะ ว่าสาวน้ำยืนบ่อนุญาตให้พวกคุณนะคะ พวกคนที่บ่ฮักอีหล่า บ่มักบ่ต้องมาเบิ่ง บ่มักไปอยู่ในโลกของพวกคนบ่มัก บ่ต้องมาแชร์คลิปของสาวน้ำยืนไปนะคะ บ่อนุญาตให้พวกเจ้าใส่คลิปในช่อง ใส่คลิปในเพจ ไปทำร้ายอีหล่านะคะ คุณเฮ็ดของคุณไปเลย คุณอยากเฮ็ดอีหยังของคุณ คุณอยากไปอีหยัง คุณไปอยู่ในโลกของคุณเลย อย่ามาเอาคลิปสาวน้ำยืนไปนะคะ ก็ย้ำกันอีกเทื่อนึงเนาะ มื้อนี้ก็ลุกฟื้นไข้ขึ้นมาก็ใส่โลดล่ะพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่ามันอัดอั้นค่ะ คือเฮาเบิ่งนี่ เฮาบ่ได้เป็น คือเฮาเบิ่งเนี่ย เฮาจะเบิ่งด้วยความเข้าใจ เบิ่งด้วยความเมตตาสงสาร ถามว่าคนฮักหลายกว่าคนซังแม่นบ่ แม่นอยู่แล้วพี่น้อง แม่นอยู่แล้วค่ะ อันที่ซังนั้นนิดๆหน่อยๆดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าเหตุที่สาวน้ำยืนต้องโพสต์และต้องเว้านี่คือ มาแชร์เอาคลิปสาวน้ำยืนไปเฮ็ดหยังนี่นะค่ะ มาเบิ่งเฮ็ดหยังบุนี่เนาะ บ่มัก บ่ฮัก แต่ว่าจอบดีคักนะ <laughs> เอ้า พี่น้องคะ เตรียมตัวไปพ้อกันกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ไปพ้อกันกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ก็แสดงให้เห็นแล้วล่ะพี่น้องคะ เขาเจ้าบ่มักบ่ฮัก เขาเจ้าก็ยังจอบนำส่องทุกการแสดงของอีหล่าอยู่ ปลื้มใจคือหยังนี่ตั๋วพี่น้องแบบนี้ แต่บ่มักหลายก็คือ มาแชร์เอาคลิปสาวน้ำยืนไปเฮ็ดหยังนี่นะ <laughs> เทิงอยากหัว เทิงอยากฮ้ายเด้พี่น้องเอ้ย คือถ้านะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ มันเหมือนเกลียดตัวกินไข่ เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงจั่งซี้นะพี่น้องเอ้ย บ่มักบ่ฮัก มาเบิ่ง เบิ่งแล้วแชร์ไป ว่าตานี้ อ้าว บ่อนุญาตให้พวกคุณมาแชร์เด้อค่ะเด้อ คลิปส่วนตัวนะคะ ขอร้อง ไปอยู่ในโลกของคุณ บ่ต้องมาใกล้นะคะ รังเกียจคือหยังนี่ <laughs> อ่ะ พี่น้องคะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจ ผู้ใดฮักแพงติดตามกันต่อไปค่ะ ผู้ใดซังไปไกลๆนะคะ ขอบคุณหลายๆ มื้อแลงพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ โรงเรียนมัธยมโพนค้อ ตำบลโพนค้อ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดีเจสาวน้ำยืน ตามไปเป็นกำลังใจให้อีหล่านะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ